ตำนานพญานาคสองนคร ณ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว บนสองฝั่งแม่น้ำโขงอันกว้างใหญ่ไพศาล มีสองนครที่รุ่งเรืองเฟื่องฟู นครแรกคือนครวิรยนาค ตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือ ปกครองโดยพระยานาคสีทอง ผู้ทรงพลังและเมตตา นครที่สองก็คือ นครวิไลยนคร ตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันตกปกครองโดยพญานาคสีเงิน ผู้สง่างามและอ่อนโยน เจ้าชายอัคคณี ผู้เป็นราชโอรสของพญานาคสีทอง รูปงามดังพระอาทิตย์ ฉลาดเฉลียว เปี่ยมด้วยปัญญา เป็นที่รักใคร่ของเหล่าพญานาคและประชาชน ในขณะที่เจ้าหญิงมณีนา ราชธิดาของพญานาคสีเงิน งดงามดังดวงจันทร์อ่อนหวานเปี่ยมด้วยเมตตา เป็นที่รักใคร่ของเหล่าพญานาคและประชาชนเช่นกัน ทั้งสองนครมีความสัมพันธ์อันดี พญานาคทั้งสองเคารพซึ่งกันและกัน ประชาชนทั้งสองฝั่งแม่น้ำโขงก็ค้าขายติดต่อกันอย่างสันติสุข แต่แล้ววันหนึ่ง เหตุการณ์ก็ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ท้าวยักษ์ร้ายผู้โหดเหี้ยม จากดินแดนอันไกลโพ้น ได้ยินกิตติศัพท์ความร่ำรวยของสองนคร ท้าวยักษ์ร้ายจึงยกทัพมารุกราน ต้องการยึดครองสองนครและสมบัติทั้งหมด พญานาคสีทองและพญานาคสีเงิน ร่วมมือกันต่อสู้กับท้าวยักษ์ร้าย อย่างกล้าหาญ การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด นานหลายวันหลายคืน ในที่สุด พญานาคทั้งสองก็พ่ายแพ้ ท้าวยักษ์ร้ายได้ยึดครองสองนคร ประชาชนต่างหวาดกลัว ต้องตกเป็นทาสรับใช้ท้าวยักษ์ร้าย เจ้าชายอัคคณีและเจ้าหญิงมณีนาไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ทั้งสองวางแผนที่จะกำจัดท้าวยักษ์ร้ายและปลอดภัยสองนคร ทั้งสองวางแผนที่จะกำจัดท้าวยักษ์ร้ายและปลดปล่อยสองนคร พวกเขาฝึกฝนวิทยายุทธอย่างหนัก เรียนรู้เวทมนต์คาถาจากฤาษีและรวบรวมเหล่าทหารผู้กล้าหาญ ในที่สุด วันแห่งการลุกฮือก็มาถึงเจ้าชายอัคนีนำทัพทหารบุกเข้าโจมตีวัง ของท้าวยักษ์ร้าย เจ้าหญิงมณีนาใช้เวทมนต์คาถาต่อสู้กับท้าวยักษ์ร้าย การต่อสู้ดำเนินไปอย่างสูสี ท้าวยักษ์ร้ายพยายามจะเอาชนะเจ้าชายอัคนี แต่เจ้าชายอัคนีด้วยความกล้าหาญวิทยายุทธที่เหนือกว่า ก็สามารถสังหารท้าวยักษ์ร้ายได้สำเร็จ สองนครกลับมามีอิสรภาพอีกครั้ง พญานาคสีทองและพญานาคสีเงิน รู้สึกปลาบปลื้มใจในความกล้าหาญของลูกๆทั้งสอง เจ้าชายอัคนี และเจ้าหญิงมณีนาแต่งงานกันปกครองสองนครร่วมกัน ด้วยความยุติธรรมและเมตตาประชาชน ต่างอยู่ร่วมเย็นเป็นสุข สองนครกลับมารุ่งเรืองเฟื่องฟูอีกครั้ง ความรัก ของเจ้าชายอัคนีและเจ้าหญิงมณีนา กลายเป็นตำนานเล่าขานถึงพลังแห่งรักนิรันดร ที่สามารถเอาชนะอุปสรรคทุกประการ ความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองนคร แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของความสามัคคีและความร่วมมือ การต่อสู้กับท้าวยักษ์ แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญและความเสียสละ พลังแห่งรักนิรันดร์แสดงให้เห็นถึงพลังแห่งรัก ที่สามารถเอาชนะอุปสรรคทุกประการ เรื่องราวที่เล่ามาจบเพียงเท่านี้ศักดิ์จัมโบ้ สวัสดีครับ